การเชื่อมโยงของการทุกศาสนาจึงเป็นเขาเรียกผมว่ามันคือความผสมกลมกลืนที่ไม่ควรจะแบ่งแยกเบื้องต้นต้องแยกก่อนถ้าไม่แยกไม่เห็นแต่การแยกต้องไม่แตกแยก การแยกต้องไม่ดูถูกศรัทธาผู้อื่น
ใช่ ต้องอันนี้เลย
ต้องเข้าใจกัน
อันนี้ถูกต้องเลย
ถูกไหมครับผมเป็นพุทธแท้ผมเชื่อเรื่องอำนาจแห่งการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
เออ ใช่ ใช่
คนบอกไอ้ไหนวิทยาศาสตร์พิสูจน์ได้แม่บาริมาบอกว่าแม่เป็นพุทธที่เป็นพราหมณ์ด้วยแม่ก็บอกว่าแล้วแม่ผิดไหมถ้าแม่จะเชื่อว่าอำนาจแห่งการเกิดขึ้นคืออำนาจของพระพรหมอำนาจแห่งการตั้งอยู่คืออำนาจแห่งพระนารายณ์และอำนาจการดับสลายไปคืออำนาจของพระศิวะแล้วพระแม่กาลีเป็นชายาก็คืออำนาจแห่งกาลเวลาที่กลืนกินทุกอย่างในโลกจึงต้องดุร้ายต้องโหดเหี้ยมเพราะเวลามันกลืนกินเราไปไงเพราะนั้นพุทธเจ้าจึงเตือนไงเวลาผ่านไปผ่านไปพวกเธอทำอะไรอยู่เธอจงยังกิจทั้งปวงด้วยความไม่ประมาทเถิดอย่าให้อำนาจแห่งกาลเวลามันกลืนกินเธอไปเพราะฉะนั้นผมว่าคนที่นับถือแม่กาลีเขาก็เป็นผู้ตระหนักรู้กาลเวลาแล้วผิดตรงไหนอะ